วิธีที่ 6 วิธีสอนโดยใช้การไปทัศนศึกษานะ หลายคนเนี่ยชอบอยู่แล้ว ได้ไป Field Trip นะ ไปเที่ยว เด็กๆเนี่ยก็จะบอกว่าไปเที่ยว แต่จริงๆเนี่ยทัศนศึกษาเนี่ยมันแฝงอะไรไว้มากกว่านั้น เพราะว่าเราต้องการให้ตัวนักเรียนเนี่ยได้รับประสบการณ์ตรงเลย ในเรื่องของสภาพความเป็นจริงที่เป็นอยู่นะ แล้วก็บางทีเนี่ยมันเป็นการสนับสนุนแหล่งชุมชน นะ ว่าชุมชนเราเนี่ยมันบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็น ทำให้เขาเกิดประสบการณ์ตรงได้ ไอการไปทัศนศึกษาเนี่ยมันก็ เราต้องการให้เขาเนี่ยเกิดการเรียนรู้นะ โดยที่ว่า เราจะต้องวางแผนร่วมกันนะครับ เพราะว่า บางทีเราคิดว่าเฮ้ยเขาอยากรู้อันนี้ แต่เราไม่เคยถามเขาเลยว่าเขาอยากรู้หรือเปล่า เขาอยากไปหรือเปล่า ไอ้ที่ที่เราจัดให้ไปเนี่ยนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเรียนอยู่แต่ในห้องเดิมๆ นั่งโต๊ะเดิมๆ มันก็เบื่อนะ บางทีมันไม่ได้เห็นของจริง เห็นแต่รูปภาพ เห็นแต่วิดีโอ พวกนี้มัน ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ซะทีเดียวนะครับ ทีนี้ มันก็จะต้องช่วยกันนะว่า บางทีเนี่ยสิ่งที่เขาขอมาเนี่ยมันอาจจะเวอร์ไปหรือมันอาจจะมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะ ครูก็ต้องพยายาม หาข้อสรุปร่วมกันให้ได้ วัตถุประสงค์ของการไปทัศนศึกษานะครับ ก็ช่วยให้ได้รับประสบการณ์ตรง เรียนรู้ตามสภาพจริง ใช้แหล่งชุมชนให้เป็นประโยชน์นะ ทำให้เกิดด้านความรู้และก็เจตคติที่ดี นะ จริงๆอะมันได้หมดแหละ KAP นะครับ องค์ประกอบที่สำคัญเลยนะ ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องอย่างที่บอกไป วางแผนร่วมกันถึงวัตถุประสงค์ เรื่องของสถานที่วิธีการเดินทาง เรื่องที่เราจะไปเรียนรู้กัน นะ เรื่องของ ค่าใช้จ่าย ขั้นตอนการเรียนรู้ กำหนดหน้าที่การเดินทาง ความรับผิดชอบอะไรต่างๆ ก็คือรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ มีการเดินทางออกไปยังสถานที่เป้าหมาย ซึ่งอยู่นอกโรงเรียนหรือนอกสถานที่ที่เรียนกันอยู่ปกติ เดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าบางทีเนี่ยการไปที่แบบอย่างสมมุตินับจากโรงเรียนหรือสถานศึกษาเงี้ยตีออกไปสัก 200 กิโลนะ ไม่เกินนี้ไปกลับ เพราะมันต้องเผื่อการคำนวณด้วยนะ ในกรณีที่ว่า ไม่ได้ค้างคืนอะไรแบบนี้ มีกระบวนการนะในเรื่องของ สิ่งที่ต้องการเรียนรู้ในสถานที่นั้น มีการสรุปผลว่าไปมาแล้วเนี่ยได้ผลอะไรมาบ้าง ได้เรียนรู้อะไรจากการไปทัศนศึกษามาบ้าง ขั้นตอนที่สำคัญ ก็วางแผนร่วมกัน แล้วก็เดินทางไปยัง สถานที่นั้นที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็ ทำตามกระบวนการที่ได้วางแผนไว้เลย แล้วก็เดินทางกลับสรุป นะ ทีนี้ไอตอนเดินทางกลับสรุปเนี่ย จริงๆถ้ามันสรุปได้ก่อนกลับมันก็จะดี เพราะว่ามันยังได้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆอยู่ แต่บางทีถ้าเกิดสมมุติเดินทางไปวันศุกร์แล้วรีบกลับมาตอนเย็นปุ๊บ ปรากฏเว้นเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ค่อยมาสรุปเนี่ย บางทีมันอาจจะทิ้งช่วงนานเกินไป เทคนิคและข้อเสนอแนะต่างๆนะในการวางแผน ก็เดินทางด้วยอะไรนะ จะรถจะเดินทางด้วยตัวเอง รถผู้ปกครอง อะไรก็แล้วแต่เรื่องที่จะศึกษามีเรื่องอะไรบ้างนะ ใช้วิธีอะไรกำหนดการเป็นยังไงนะ ช่วงเวลาไหนทำอะไร ค่าใช้จ่าย อะไรกี่บาทบ้างทำงบประมาณมา ใครรับผิดชอบหน้าที่ตรงส่วนไหน ช่วยกันดู ช่วยกันหัวหน้าห้องทำอะไร ใครอยู่ฝ่ายไหน แล้วก็อย่าลืม confirm เรื่องของสถานที่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะ เรื่องของระเบียบของการขออนุญาตผู้บังคับบัญชานะ ขอผอ. หรือแล้วก็ขอผู้ปกครอง ของนักเรียนด้วยนะครับ อันนี้สำคัญเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่อนุญาตหรือว่าเด็กเกิดไป มีเรื่องอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย อันนี้ซวยเลย ครูซวยเลยนะครับ การเดินทางนะ การเดินทางเนี่ย ก็ความปลอดภัยเป็นหลัก อย่างที่บอก ถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่ครูซวยแน่นอน เพราะว่าครูที่พาไปก็เป็นผู้รับผิดชอบพวกเราทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าบางทีเวลาเราไปทัศนศึกษาต่างจังหวัดเนี่ย เด็กสนุกแต่ว่าครูแม่ง เครียดนะ กลัวเด็กไปเล่นอะไรพิเรนพิเรน แล้วก็สังเกตให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็พฤติกรรมของผู้เรียนเนี่ยต้องคอยเช็คนิดนึงนะครับ ต้องช่วยกันดูนิดนึง พอไปถึงสถานที่ที่เราต้องการแล้วเนี่ย อย่าลืมว่าเรามาทำไมนะครับ เรามาเพื่อเรียนรู้อะไร ให้ความเคารพต่อสถานที่นิดนึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกาย มารยาท เรื่องของเวลา ความสะอาดทุกอย่างนะ ข้อ3 เรื่องของความปลอดภัย ความปลอดภัยในที่นี้ก็ทั้งตัวเราเอง ตัวนักเรียนนะครับ ตัวครู แล้วก็ตัวอาจจะเป็น สิ่งแวดล้อม หรือว่าสถานที่ต่างๆนะ เรื่องความปลอดภัย การศึกษา แล้วก็ อย่าลืมเราเตรียมวิธีไหนมานะครับ และท้ายที่สุดเนี่ย เรื่องของเวลานัดหมายต้องตรงต่อเวลานะ เพราะว่าบางทีเรื่องของการเดินทางเนี่ย พอไม่ตรงต่อเวลามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามานะ แล้วก็จะมีเรื่องของผู้ปกครองเข้ามาด้วยว่า เอ้ย ทำไมลูกฉันบอกจะกลับมาเวลานี้ คือกลับก่อนนะมันไม่เป็นไร แต่กลับหลังกำหนดการเนี่ย อันนี้ต้องบางที พ่อแม่ผู้ปกครองเขามารอรับกลับ เขามีธุระทำนู่นทำนี่ต่ออะไรแบบนี้นะ มันก็ ต้องดูนิดนึง การเดินทางนะครับ การเดินทางกลับแล้วก็สรุปบทเรียนก็อย่างที่บอกไป ถ้าสรุปได้ทันทีก็จะดีมาก หรือว่าบางทีให้ผู้เรียนจัดเป็นนิทรรศการถ่ายทอดความรู้เนี่ย มันก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือควรจะสรุปให้ครบทั้ง 3 ประเด็นนะ KAP ความรู้ เจตคติ แล้วก็การปฏิบัติ ข้อดีและข้อจำกัดนะ มาดูที่ข้อดีกันก่อนเลย ข้อดีก็คือได้รับประสบการณ์ตรง ข้อ 2 ก็คือได้ใช้เรื่องของทรัพยากรท้องถิ่นนะ ช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ได้ฝึกทักษะต่างๆจำนวนมากนะ ได้พัฒนาคุณธรรมต่างๆ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ บางทีทักษะเรื่องของการวางแผน การทำงานหลายๆอย่าง การแบ่งฝ่ายหน้าที่ความรับผิดชอบ คุณธรรมที่เราต้องรักษาไว้เมื่อไปถึง ได้เปลี่ยนบรรยากาศการเรียนรู้ อันนี้สำคัญนะ บางทีมา โอ้โห อยู่ทั้งเทอม อยู่ทั้งปี จำเจเกินไป ข้อจำกัดก็เนื่องจากว่ามันต้องมีการวางแผนที่เยอะ มันก็เลยเป็นข้อจำกัดเรื่องการติดต่อประสานงาน การจัดการความรับผิดชอบที่หลากหลาย มีค่าใช้จ่ายสูงนะ และใช้เวลามาก มีความเสี่ยงอาจเกิดอันตรายระหว่างการเดินทาง แล้วก็อาจได้ผลที่ไม่คุ้มค่าหากว่าตัวเด็กนั้นเขาไม่เข้าใจว่าเราต้องการให้เขาเรียนรู้อะไร เขานึกว่าไปเที่ยวอย่างเดียวเงี้ย บางทีมันก็ชิลไปนะครับ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อน และนี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะของเรื่องของวิธีสอนโดยใช้การไปทัศนศึกษา